สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าเข้ากือพี่น้องทางช่องวาริน พาแซบ channel ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เล่นของใหญ่เลย ได้ของใหญ่มาพี่น้องส้มส้มส้ม อันใหญ่ๆบิ๊กๆเลยใหญ่กว่าแขนนี่พี่น้องแต่ว่าใบตองแต่ว่าทางในสิ สิเป็นจังไดพี่น้องเอาเบิ่งมาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ขออนุญาตปอกจักหน่อยก่อน ปอกปอกแกะๆแล้วพี่น้องเอาน้ำ มันสิเป็นส้มใบตองหรือส้มมัน เฮ้ยสิเป็นส้มหมูพี่น้องเบิ่งไปนำกัน เอา มาแต่ทาง ได้มาแต่พุ่นละพี่น้องทาง ฝั่งลาวเพิ่นพุ่นละติดญาติเพิ่นเอามาฝาก เคยได้กินแล้วติดใจเลยบอกเพิ่นเอามาให้อีกพี่น้องสุดยอด เบิ่งเบ้าบักใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่าแขนอีก โอ้ ห่อไปตองแล้วก็ห่อ ใส่ผ้ายางอีกพี่น้องเอ้ยคักปานหยัง พูดนะ พี่น้องเบิ่งดู โอ้ยเบิ่งพี่น้อง อย่างคักเลยพุ่นนะ มาพี่น้องมาบาดนี้แซ่บๆน้ำผมใส่กับพริก พริกเม็ดพี่น้องพริก แหน่กระเทียม ข้าวเหนียว มาพี่น้องมาหาผักเขาพระน้ำกินไปแซ่บๆกันครับผม นำรถมื้อนี้ คือเอาพี่น้องควันสิลงมือ ก็ฝากพี่น้องเลยนะครับฝากกด Subscribe กดติดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมมีคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อมานำน้ำผมรถบานนี้พี่น้อง อุ้ย เมืองพี่น้องคำมาแย่ อืม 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 ใส่เทียมพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้อง ครับครับ กินย่ำได้ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม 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 เขาบายครับเป็นไงครับพี่น้อง อืม เบิ่งพี่น้อง <coughs> ใหญ่กว่าแขนเอาโลด ประมาณสองร้อยบาทพี่น้องตีเป็นเงินไทยสองร้อย สองร้อยหน่อยๆสองร้อยยี่สิบบาท เป็นเมนูกับแจ่มคักคือกันพี่น้อง บายพริกเม็ดนึงเลยโอ้ย จวดจัดพี่น้องลูกโดด ไปเรียนน้ำสงกรานต์น้ำ ลูกน้ำหลาน เป็นหวัดเป็นไข้เลยพี่น้อง อืม อืม เข้ากันครับพี่น้อง <coughs> พริกเม็ดเผ็ดๆกับส้มมัน เกียบมัน เกียบสองโลพุ่นล่ะพี่น้อง น้ำหนักมัน อืม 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 สุดยอดพี่น้องสุดยอด โอ้คักพี่น้องคัก ส้มหมู บ่เบิดก้อนบักใหญ่พี่น้องเกือบสองโลก้อนเนี่ย ใส่กับพริกเม็ด ลูกโดดเข้ากัน ส้มกับพริกอันสดนี่พี่น้องโอ้ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดเข้ากันปานหยังได้ส้มก้อนใหญ่ๆมาจัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเป็นว่าบ่เบิด ส้ม เพิ่นซื้อมาฝากแต่ทางลาวพู้นพี่น้อง พี่น้องทางแม่บ้านเพิ่นซื้อมาฝาก ก้อนนี่ก็สิประมาณ สองร้อยเป็นเงินไทยก็สิสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทพี่น้องสองร้อยประมาณสองร้อยยี่สิบบาท ได้มาจัดให้พี่น้องเบิ่งได้สมก้อนได้ไงพี่น้องคักแซ่บสุดยอดเอาพี่น้องที่เขามารับชมก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อช่วงนี้ก็น่าเทศกาลสงกรานต์ก็ บ่ว่าสิดื่มหรือขับก็ ระมัดระวังเด้อพี่น้องอุบัติเหตุ เอาถ่ายคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควรก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ